ซินเจียยู่อี่สิ้นเดือนนี้เอาตังค์ที่ไหนใช้ stream ที่ช่องนอสสึ เกือบทุกคืนนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนอสสึจ้านะครับก็มาหวัดดีปีใหม่กันนั่นแหละปีใหม่จีนนะครับคิดว่าอยากจะวาดรูปเกี่ยวกับตรุษจีนนี้นะก็ได้เป็นรูปนี้ออกมาแต่ทีนี้พอวาดเสร็จน้องก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเอ้ยอยากลองทำเป็น Timelapse วาดรูปอะไรเงี้ยลง YouTube ดูนะก็นั่นแหละก็คิดว่ามันคงจะเหงาเหงาไปก็เลยมานั่งอัดพูดอะไรอย่างงี้นะเป็นคล้ายๆพอดแคสต์ไกลๆให้ทุกคนฟังกันไปด้วยนะฮะในขณะที่ดูรูปวาดอันแสนน่ารักของเราน่ารักปะวะน่ารักแหละเนาะน่ารักแหละใครคิดว่าน่ารักคอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวนี้เลยว่าน่ารัก <laughs> ก็พูดถึงปีใหม่ก็คงนึกถึงปีใหม่ปีที่แล้วนะเป็นปีที่นอตตั้งใจจะทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะปีที่แล้วอยากจะ renovate บ้านลง BNB อยากจะทำงานออฟฟิศเป็นสถาปนิกแล้วก็อยากจะทำคอนเทนต์ควบคู่ไปด้วยทุกคนน่าจะนึกออกนะแบบว่าทำงานประจำไปด้วยแล้วก็มีงานที่เรารักควบคู่กันไปในขณะเดียวกันก็มี passive income จาก BNB ที่เราอยากจะทำลงไว้สำหรับใครที่ไม่รู้ BNB ก็คือเป็นธุรกิจเหมือนกับ Bed and Breakfast เป็นที่พักให้คนเข้ามาเช่าอะไรเงี้ยที่บ้านนอนเขาก็มีบ้านอยู่แล้วเนาะน่าจะทำไหวอะไรเงี้ยทำ BNB สุดท้ายฮะฝันทั้งหมดที่เราคาดหวังไว้มีอะไรบ้างนะมีงานประจำ BNB งานที่เรารักสุดท้ายนะฮะโควิดได้พลัดพรากความฝันเหล่านั้นของเราออกไปนะฮะแอบเซ็งๆอยู่นะแต่ก็อะไรไม่ได้แล้วฮะเราต้อง move on นั่นแหละฮะปีนี้เราก็ต้องเอาใหม่นะฮะเราก็ยังต้องสู้ต่อไปนะอย่างน้อยเราก็ผ่านปีที่แล้วมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นปรบมือให้ตัวเองฮะทุกคน <laughs> เป็นปีที่เหนื่อยจริงแต่ว่าปีนี้น่าจะเหนื่อยต่อไปแต่น้องก็คิดนะว่าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลอ่ะจริงๆอันนี้3ที่บอกว่าน้องอยากทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารักเนี่ยก็คือการทำ YouTube นะจริงทุกคนอาจจะเป็นเหมือนกับฝันของเด็กๆหลายๆคนในยุคนี้ป่ะที่แบบว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยน้องก็เป็นหนึ่งในนั้นนะพูดได้เต็มปากเลยว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์นะฮะมุมมองของคนทั่วๆไปก็คงคิดว่าอาจจะเป็นได้ง่ายๆไหมเขาคิดกันว่าเป็นได้ง่ายๆป่ะวะซึ่งจริงๆแม่งโคตรยากเลยนะจริงพอโควิดมากระตุ้นเรานะบังคับให้เรามาทำอะไรตรงนี้เนาะงานประจำก็ไม่ได้ทำแล้วตอนนี้ BNB ก็โดนยกเลิกไปเพราะว่าพอโควิดมามันติดทั่วโลกอะทั่วโลกไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ไงก็ชิบเป๋งเลยทีนี้มันก็เลยเหลือ choice สุดท้ายที่น็อตยังพอจะทำได้อยู่นะพอจะ move on ไปทางนั้นได้อยู่เพราะว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นปีแห่งโควิดอยู่แหละยังมีโควิดมาไกลๆนะให้น็อตเดาซึ่งไม่รู้วัคซีนจะมาตอนไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นว่าก็ลองดูฮะลองเดินตามฝันดูนะแต่ก็ไม่ได้ทำแค่ YouTube หรอกก็มีทำเพจด้วยเนาะก็ทำเพจหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเพจลง Facebook นะใครที่ไม่ได้ติดตามก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้นะน็อตใส่ไว้ให้ในเพจนั้นก็จะลงเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับแมวนะเป็นมุกตลกนู่นนี่นั่นนะตลกปกฮานะฮะปีนี้เนาะก็คงโฟกัส2อย่างนี้แหละก็คงเป็น YouTube ลงคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วก็ลงคอนเทนต์ใน Facebook ให้คุณภาพดีขึ้นแล้วกันจะไม่บอกว่าถี่ขึ้นเพราะว่าใน Facebook เนี่ยถี่มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากคุณภาพนี่สำคัญเนาะจะทำให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วกันนะจนถึงสิ้นปีแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปรอดไหมแต่ว่าเราก็ ควรจะมีแผนสำรองนะฮะซึ่งแผนสำรองของน็อตก็คือไม่ได้ทำแค่2อย่างนี้นะน็อตก็อยากต่อปโทนะปริญญาโทที่อยากเรียนก็จะเป็นด้านอสังหานะฮะก็ยังเป็นคล้ายๆกับพัฒนาที่ดินอะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปว่าที่บ้านน็อตมีที่ดินอยู่ก็ไปเรียนเสริมการพัฒนาที่ดินเนี่ยเพื่อที่จะเอามาในอนาคตนะอาจจะแบบกลับมาทำให้เช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นว่าแผนปีนี้ก็คงเป็นทำ YouTube Facebook แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงหรือแบบมันจะรอดหรือไม่รอดนะฮะในมุมมองของน้องน้องก็มีแผนสำรองเนาะอย่างที่บอกไปนะฮะตามล่าความฝันก็ส่วนหนึ่งแผนสำรองในการเรียนของเราก็อีกส่วนหนึ่งนะเรียนเสร็จปุ๊บถ้ามันไอสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นรูปเป็นร่างก็คงหยุดนะแต่ anyway ฮะน็อตแค่อยากจะมาพูดนะอัปเดตชีวิตแล้วกันพูดอย่างนั้นได้ไหมแผนชีวิตของนอสสึจ้าในปี 2021 นี้แล้วกันนะฮะ <laughs> เผื่อตัวเองย้อนกลับมาดูในอนาคตนะก็ถ้ามีอะไรจะบอกกับตัวเองได้สักหนึ่งอย่างก็คงเป็นนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วฮะที่ไอ้หนูน้อยตัวเล็กๆคนนี้จะคิดออกนะถ้าสมมติว่ามันจะไม่สำเร็จก็เต็มที่แล้วทุกคนเนาะก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นอกจากเราพูดได้เต็มปากว่าเราลองทำมาแล้วนะฮะพูดมาซะเนิ่นนานนะปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับน็อตเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนใครที่มีเรื่องเศร้าๆหรือเหนื่อยๆก็ inbox มาได้นะหรือจะทักเข้ามาในไลฟ์ก็ได้จริงตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของคนเหงาคนนึงอ่ะเป็น community เล็กๆนะของคนเหงาๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณที่อยู่และฟังจนถึงตอนนี้นะฮะซึ่งจริงๆคลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรหรอก <laughs> น็อตก็แค่อยากทำคลิปนะ <laughs> หวังว่าในอนาคตมันจะเป็นรูปเป็นร่างนะทุกคนเนาะแล้วก็จะพยายามเต็มที่ฮะยังไงก็กดไลค์กด subscribe ไว้นะฮะประมาณนี้แหละฮะ กดติดตาม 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 เหมือนมาพูดความในใจแล้วจริง <laughs> เขินว่ะ